อันผ้าพันคอนี่ที่เห็นใส่หลายคลิปนี่บ่ได้หนาวได้หยังดอกเด้อพี่น้องคะแบบว่า สวัสดีจ้ามาพ้อกับตุ๊กคือเก่าค่ะทุกคนค่ะในช่องแซ่บแฮง Channel มาค่ะพี่น้องพามื้อนี้มื้อนี้พามากิน น้ำยาป่นปลานิลค่ะพี่น้องค่ะใส่ตรีนไก่ด้วยค่ะพี่น้อง ขนมจีนน้ำยาป่นปลานิลค่ะพี่น้องค่ะ โรยพริกป่นก่อนค่ะพี่น้อง แบบมาแบบไวๆฝ่าๆคือเก่าค่ะพี่น้องค่ะเพราะว่าโทรศัพท์ฮ้อนแล้วแหมย่านมันตัดค่ะพี่น้องค่ะเวลามันฮ้อนมันสิเตือนตัดค่ะ มาค่ะพี่น้อง โอ้บ่ทันคนซ้ำเอิ้นเหรอ อันผ้าพันคอนี่ที่เห็นใส่หลายคลิปนี่บ่ได้หนาวได้หยังดอกเด้อพี่น้องคะ แบบว่า แต้มไฟนะค่ะย่านว่ามันน่าเกลียดตุ๊กก็เลยแบบ ปิดไว้ค่ะพี่น้องคะ มื้อนี้ได้พริกทอดมาด้วยค่ะทุกคน อืม คนก่อนค่ะ มาค่ะแซ่บๆนำกัน ขนมจีนน้ำยาป่นปลานิลค่ะพี่น้อง อืม เติมน้ำปลาในจักหน่อยค่ะ น้ำยาป่า เอาป่นปลานิลมาทุบกระชายใส่ค่ะพี่น้องค่ะข่าตะไคร้ใบมะกรูด เป็นน้ำยาป่าปลานิลได้เลย อืม แซ่บ หนุ่มเส้นน้ำกันแซ่บๆกับพี่น้องค่ะ สับนัว ตรีน อืม ถ้าตีนไก่ก็มันก็สิออกมันๆนะคะพี่น้องค่ะ เข้ากันแซ่บคัก อืม แทะน้ำตีนไก่น้ำกัน แซ่บๆค่ะ ทอด อืมหอม เจากับผักชีลาว อืม เข้ากันดีครับ เนื้อปลานิลแบบหลายๆค่ะพี่น้อง อืม อืม แซ่บ โอ้ย มาละ ใส่มาหลายอยู่ค่ะ อืม อืม กระชายทุบ อืม ตีนไก่มันนี่เปื่อยพอดีค่ะพี่น้องคะพอเปื่อยแห้ง เดี๋ยวลุกไปเบิ่งโทรศัพท์ก่อน แจมันดับนะพี่น้อง มันเตือนห่อนบ่ โอ้ย โอ้ย ย่านโทรศัพท์ดับ ลุกไปเบิ่งก่อนเผื่อความชัวร์ตั้งเธอถ่ายไปถ่ายไปเขาก็บอกว่า อุณหภูมิร้อนเกินไปเขาก็ตัดห่อนนะพี่น้อง ตัด จบให้เขาเลย อืม อืม ลูกเดียวก็สิเป็นเคิกๆเด้อบัดนี้เด้อ อืม แซ่บเมนูมัก น้ำยาป่า แห้งกัดพริกทอดนะพี่น้อง ฮะ รู้เรื่อง เผ็ด อืม อืม เนื้อปลาตรงนี้ ยังหลาย อืม เลอะเทอะให้ครับนี่อืม ขึ้นแบบฟ้าว งานโทรศัพท์ดับ โอ้แสบหนัวแห้งอ่ะพี่น้องเอ้ย ถ้าเป็นผู้อื่นที่ตุกเห็นนะ เขาจะเอาป่นปลาน่ะพี่น้อง มาลาดกินเลย จะว่าตุกบอ ก็ต้องเติมกระชายข่าตะไคร้พี่น้อง ให้มันไปทางน้ำยาเลยนะ อืม อืม ตุกแปลกใจว่ะ มะละ มันบอกออกขมไหมพี่น้องมันออกหวาน ตุกงง แนมหน้าตามันก็เหมือนมะละทั่วไป ร้านเนี่ย อืม เป็นร้านขายอาหารแบบว่าบ้านๆอาหารอีสานพี่น้อง มันก็เขาเก็บจากในสวนเขามาขายมาขายนะ ละ
จ้า
ดูให้หน่อยโทรศัพท์ดับไหมเนี่ย ขึ้นแบบฟ้าวๆ
บอ
ตอนข่อยทาย ข่อยจับเบิ่งเหมือนมันห่อนนะลุกเบิ่งได้รอบหนึ่ง อืม แซ่บมาก จะกินข้าวหรือเปล่า
กินแล้ว สีพริกแล้วก็น่ากลัว
อืม ต้นปลาเลยยังหลายค่ะพี่น้องคะ เนื้อปลา อืม พอแล้วล่ะ อิ่มแล้วค่ะทุกคนค่ะมื้อนี้ตุ๊กกับพาพี่น้องมากินขนมจีนน้ำยาป่นปลานิลค่ะพี่น้องค่ะใส่ตีนไก่มาเปื่อยกำลังพอดีค่ะมื้อนี้บ่เปื่อยแห้งค่ะพี่น้องค่ะเอาละค่ะถ้าใครมักเมนูนี้มาคลิปนี้ตุ๊กก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจในการเฮ็ดคลิปให้ตุ๊กน้ำเด้อค่ะไว้พอกันคลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะ